กองทัพบกนะครับ ทหารบกเนี่ยเขาได้มีการจัด เอ่อ จุดพักรถ จุดอำนวยความสะดวกต่าง ๆ นะครับ ทั่วทั้งประเทศไทย แล้วก็ในกรุงเทพมหานครเลยนะครับ ตามสถานีขนส่งต่าง ๆ เขาบอกว่า กองทัพบกเขาแจ้งมา เขาบอก เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์นะครับ กองทัพบกก็อยากจะขอส่งความห่วงใยดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ พลเอกพนา แคล้วปลอดทุกข์ ในฐานะอีกหนึ่งตำแหน่งที่ท่าน อ่า ดำรงอยู่ด้วย ก็คือผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกเนี่ย ก็สั่งการนี่ให้พี่ ๆ ทหารบกนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่าง ๆ นะครับ เพื่อเปิดจุดบริการ แล้วก็จุดรับแจ้งเหตุให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ อา นี่เขาก็มีเตรียมแบบว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้น รับแจ้งเหตุดูแลพี่น้องประชาชนที่น่ารักมากตามจุดบริการต่าง ๆ สามารถไปเช็กได้ที่เว็บไซต์ของกองทัพบกนะว่า พี่ ๆ เขาไปรออยู่จุดไหนบ้าง ที่น่ารักแล้วก็ผมชอบแวะ นั่นก็คือเราจะได้กินของฟรี <laughs> <laughs> มันจะมี
ถูกต้องค่ะ
<chuckles> มันจะมีกาแฟฟรี มีขนมแบบขนมเล็ก
เออ
ๆ น้อย ๆ แบบว่า แบบว่าให้เรารองท้องฟรี เครื่องดื่มชูกำลังฟรี น้ำฟรี อะไรอย่างเงี้ย
The States Times Fest ฮีลใจไทยแลนด์